สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยเรื่องที่น่าสนใจช่วงนักเตะลิเวอร์พูลไปเล่นทีมชาติกันนะครับ เรื่องแรกช่วงทีมชาติที่ผ่านมานักเตะลิเวอร์พูลยิงประตูไปทั้งหมด 10 ประตู โดยนักเตะลิเวอร์พูลที่ยิงประตูได้มากที่สุดก็คือกักโปยิงไป 3 ประตู รองลงมาก็คือซาร่าและแม็กลิสเตอร์ที่ยิงไปคนละ 2 ประตู เรื่องต่อมาช่วงทีมชาติที่ผ่านมานักเตะลิเวอร์พูลทำแอสซิสต์ได้ทั้งหมด 5 แอสซิสต์ โดยนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้นั้นประกอบไปด้วยกักโป กาเฟนแบร์ก โซบอสไลเอกิติเก้ และโรเบอร์สัน โดยทำได้คนละ 1 แอสซิสต์ เรื่องต่อมาช่วงทีมชาติที่ผ่านมามีนักเตะลิเวอร์พูลถึง 6 คนเลยที่ลงเล่นเต็มเกม 180 นาที จากการลงเล่น 2 นัดให้กับประเทศของตัวเอง นักเตะทั้ง 6 คนนั้นก็คือฟานไดค์ ฟลอเรียนเวียต อิซัก โซบอสไล โรเบอร์สัน และมามาดัสวิลลี่ ส่วนนักเตะลิเวอร์พูลที่ลงเล่นให้กับทีมชาติน้อยที่สุดก็คือฟิมปง โดยฟิมปงลงเล่นให้กับเนเธอร์แลนด์ไปทั้งหมด 67 นาทีทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจช่วงนักเตะลิเวอร์พูลไปเล่นทีมชาตินะครับ ก็หวังว่าเหล่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนจะมีความมั่นใจและแรงจูงใจในการเล่นเกมแดงเดือดช่วงวันอาทิตย์นี้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเกมแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้ถือเป็นหนึ่งในเกมที่สำคัญที่สุดในซีซั่นนี้ของลิเวอร์พูลเลยนะครับ ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของโจวานนี่ เลโอนี่กันนะครับ ล่าสุดโจวานนี่ เลโอนี่ก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Golden Boy Award ประจำปี 2025 ซึ่งรางวัลนี้จัดโดยหนังสือพิมพ์ตุตโตสปอร์ตของอิตาลี โดยคัดเลือกนักเตะอายุต่ำกว่า 21 ปีที่ดีที่สุดในยุโรป เลโอนี่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อเดือนสิงหาคม หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในซีเรียอากับปาม่าช่วงซีซั่น 2024 ถึง 2025 และยังได้รับการถูกเรียกติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในช่วงเดือนกันยายนอีกด้วย เลโอนี่ได้ประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วในเกมคาราบาวคัพกับเซาท์แฮมป์ตัน และขณะนี้เลโอนี่กำลังรักษาอาการบาดเจ็บ ACL หรือเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดอยู่ ทั้งนี้รางวัล Golden Boy ประจำปีนี้จะประกาศผลผู้ชนะในเดือนธันวาคมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเลโอนี่ด้วยนะครับที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล และขอให้เลโอนี่หายเจ็บและกลับมาเล่นฟุตบอลได้อย่างมีความสุขอีกครั้งในปีหน้านะครับ ตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกก็กำลังคอยติดตามนะครับ และให้กำลังใจเลโอนี่อยู่นะครับผม ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของเจเดนแดนกันนะครับล่าสุดล็อบเพจผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลชุด U21 ได้ออกมาอัปเดตข่าวอาการบาดเจ็บของเจเดนแดนว่าตอนนี้เจเดนแดนก็ยังคงต้องใช้เวลาในการพักรักษาอาการบาดเจ็บแฮมสตริงอยู่หลังแดนได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงจากเกมที่พบอิปสวิชในรายการพรีเมียร์ลีก 2 เมื่อเดือนที่แล้วโดยล็อบเพจคาดการณ์ว่าแดนต้องใช้เวลาพักรักษาอาการบาดเจ็บครั้งนี้นานประมาณ 2-3 เดือนแดนจะไม่ได้กลับมาลงเล่นในเร็วๆนี้แน่นอนแม้อาการบาดเจ็บครั้งนี้จะสร้างอุปสรรคต่อการพัฒนาของแดนอีกครั้งแต่ล็อบเพจก็มั่นใจว่าแดนจะเอาชนะอุปสรรคครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนเพราะแดนเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีทัศนคติที่ดีและคิดบวกทั้งเรื่องชีวิตตัวเองและเรื่องฟุตบอลทุกคนที่ลิเวอร์พูลจะให้ความช่วยเหลือแดนอย่างเต็มที่แน่นอนนี่ก็เป็นเรื่องเจเดนแดนประจำวันนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมก็ค่อนข้างเห็นใจแดนมากๆเลยนะครับเพราะแดนเป็นนักเตะดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่เจออาการบาดเจ็บมารบกวนพัฒนาการมาโดยตลอดนะครับก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้แดนจะหายเจ็บและก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ได้นะครับหลังที่ผ่านมาแดนยิงประตูให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ไปแล้วทั้งหมด3ประตูนะครับประเด็นต่อมามาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของแม็กลิสเตอร์กันนะครับจากกรณีทีมชาติอาร์เจนตินาชนะทีมชาติเปอร์โตริโกไปด้วยสกอร์ 6-0 ในเกมอุ่นเครื่องโดยที่แม็กลิสเตอร์สามารถทำประตูได้2ประตูและมีคะแนนผลงานอยู่ที่ 9.6 ล่าสุดแม็กลิสเตอร์ก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของตัวเองผ่านทางโดเบลอามาริยาสื่ออาร์เจนตินาว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เขาเริ่มต้นได้ไม่ดีเลยช่วงเวลานี้จึงถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากสำหรับเขาการได้รับโอกาสลงเล่นช่วงทีมชาติช่วยทำให้เขาหาจังหวะการเล่นที่ดีของตัวเองได้เขาจึงพอใจกับผลงานของตัวเองในเกมที่ชนะเปอร์โตริโกมากช่วงพักครึ่งหลังยิงได้2ประตูเพื่อนร่วมทีมชาติอาร์เจนตินาได้ล้อเลียนและท้าทายเขาด้วยการถามเขาว่าเขาจะสามารถทำแฮตทริกได้ไหมเพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยทำได้มาก่อนอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่เคยยอมแพ้กับเรื่องของการทำแฮตทริกแต่อย่างใดเพราะเขาชอบยิงประตูและพยายามทำเต็มที่เพื่อทีมไปด้วยในเวลาเดียวกันการยิงประตูได้จึงช่วยทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของแม็กลิสเตอร์นะครับก็มารอดูไปด้วยกันนะครับว่าแม็กกาจะได้ลงเล่นเกมแดงเดือดหรือไม่นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าถ้าแม็กกากลับมาฟิตเต็ม 100% เมื่อไหร่นะครับแม็กกาจะช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับเหมือนกับซีซั่นที่แล้วที่แม็กกายิงประตูให้กับลิเวอร์พูลไปถึง5ประตูและทำได้อีก5แอสซิสต์เลยนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังความคิดเห็นที่น่าสนใจจากชิบิลซิเซ่กันนะครับล่าสุดซิเซ่ก็ได้ออกมาวิเคราะห์เอกิติเก้จากมุมมองของเขาตอนนี้ว่าเขารู้สึกประหลาดใจที่เอกิติเก้ปรับตัวกับทีมลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมใหม่ได้เร็วมากหลังเอกิติเก้ยิงประตูไปแล้ว 5 ประตูจากการลงเล่น 10 นัดในทุกรายการซีซั่นนี้แม้ตอนแรกเขาจะแอบกลัวเล็กน้อยว่าเอกิติเก้อาจไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็คิดผิดเพราะเอกิติเก้ได้ลงเล่นบ่อยมากอีกทั้งยังทำผลงานได้ดีและยิงประตูได้อีกด้วยส่วนเรื่องที่ผู้คนตั้งข้อสงสัยว่าการมีกองหน้าหลายคนให้ใช้งานนั้นเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ส่วนตัวแล้วซิเซ่มองว่าการมีกองหน้าหลายคนไว้ให้ใช้งานถือเป็นเรื่องที่ดีเสมอซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเขามองว่าเอกิติเก้มีสไตล์การเล่นแตกต่างจากซาร่าและอีซักและแม้อาร์เนอร์อาจต้องปวดหัวกับการเลือก 11 ผู้เล่นตัวจริงลงสนามหากเอกิติเก้สามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่องแต่ในมุมมองของซิเซ่แล้วซิเซ่มองว่าการได้เห็นกองหน้าในทีมทำประตูได้อย่างต่อเนื่องถือเป็นเรื่องที่ดีเสมอยิ่งทำกันได้หลายคนก็ยิ่งดีเพราะแต่ละซีซั่นที่ลงแข่งนั้นยาวนานการมีนักเตะกองหน้าทำประตูได้หลายคนจึงเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจของซิเซ่นะครับก็มารอดูไปด้วยกันนะครับว่าเกมแดงเดือดในช่วงวันอาทิตย์นี้อาร์เนอร์จะส่งใครลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับทีมนะครับหรืออาร์เนอร์จะทำเซอร์ไพรส์นะครับด้วยการส่งเอกิติเก้ลงเล่นพร้อมกันกับอีซักเลยก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังความคิดเห็นของแซมอาราไดกันนะครับล่าสุดแซมอาราไดก็ได้ออกมาวิเคราะห์ทีมลิเวอร์พูลผ่านทางรายการ No Tippy Tappy Football Podcast ว่าเขามองว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อยเมื่อเทียบกับซีซั่นก่อนทั้งที่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทุ่มเงินมหาศาลเพื่อปรับปรุงทีมปัญหาของทีมในตอนนี้ในมุมมองของเขาก็คือลิเวอร์พูลใช้เงินมหาศาลไปทั้งหมดแล้วแต่ทีมไม่ได้ดีขึ้นเลยลิเวอร์พูลเปลี่ยนแปลงมากเกินไปและเร็วเกินไปคำวิจารณ์และแรงกดดันที่ลิเวอร์พูลได้รับช่วงนี้จึงเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องเจอเพราะทำผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายทั้งที่ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อปรับปรุงทีมให้ดีขึ้น ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแซมอาราไดที่มีต่อลิเวอร์พูลช่วงนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าจะเล่นกันได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่แค่ช่วงนี้ต้องใช้เวลาในการปรับตัวและเรียนรู้เรื่องแท็กติกและสไตล์การเล่นของเพื่อนร่วมทีมอยู่ทุกการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและความอดทนเสมอนะครับ ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของนิโก้ชลอตเทอร์เบกกันนะครับ จากกรณีเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ DFOC คอปสื่อสายหงความน่าเชื่อถือ tier หนึ่งได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มกระบวนการซื้อนิโก้ชลอตเทอร์เบกเซนเตอร์แบ็กทีมดอร์ทมุนด์แล้ว ด้วยการติดต่อสอบถามถึงโอกาสในการย้ายทีมของชลอตเทอร์เบกซึ่งผลการเจรจากันในครั้งนั้นออกมาในทิศทางบวกล่าสุดบิลสื่อเยอรมันชื่อดังก็เป็นสื่อเจ้าที่ 2 แล้วนะครับที่ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลสนใจซื้อชลอตเทอร์เบกจริงในเวลานี้ โดยหวังให้ชลอตเทอร์เบกมาเป็นตัวแทนฟานไดในอนาคตระยะยาว แม้การย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมกราคมจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ก็เป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วที่ดอร์ทมุนด์จะรั้งชลอตเทอร์เบกให้อยู่กับทีมต่อไปได้ นอกจากบิลแล้วนะครับช่วงไม่กี่วันก่อนนะครับเดวิดลินนักข่าวสายหงส์ tier หนึ่งที่มีผู้ติดตามหลายแสนคนนะครับก็เป็นสื่อเจ้าที่3นะครับที่ยืนยันเช่นกันว่าลิเวอร์พูลสนใจชลอตเทอร์เบกจริงในเวลานี้ และลิเวอร์พูลมองว่าชลอตเทอร์เบกเป็นนักเตะที่ดีกว่าอูปาเมกาโนส่วนสาเหตุที่ลิเวอร์พูลต้องการชลอตเทอร์เบกนั้นก็เป็นเพราะชลอตเทอร์เบกเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นในเรื่องของการพาบอลขึ้นหน้าด้วยการผ่านบอลหรือเลี้ยงบอลลุยขึ้นไปในแดนบน ซึ่งคุณสมบัตินี้เป็นคุณสมบัติที่อาร์เนอร์ต้องการจากเซนเตอร์แบ็กของเขานะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องของนิโก้ชลอตเทอร์เบกกับลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าชลอตเทอร์เบกก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลมาเป็นเวลานานเกือบครึ่งเดือนแล้วนะครับ แต่โรมาโนเดวิสออนสตีนและพอจอยก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธข่าวชลอตเทอร์เบกกับลิเวอร์พูลแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะยื่นซื้อชลอตเทอร์เบกอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์หน้านั้น มีโอกาสยื่นซื้ออยู่ที่ 80%นะครับ และทุกท่านล่ะครับ คิดว่าชลอตเทอร์เบกเหมาะกับลิเวอร์พูลหรือไม่ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ